ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเบลลี่นะคะ วันนี้เบลลี่นะคะก็จะมีภารกิจที่จะมาว่าว่ามันสามารถทำได้ไหมอะไรยังไงนะคะ ก็คือเบลลี่จะมาพิสูจน์สบู่ตัวนี้ค่ะ คือสบู่กูต้าน้ำนมข้าวนะคะ นี่ตัวนี้นะคะอยากจะบอกว่าดีมากเลยนะคะสรรพคุณเขาก็คือช่วยระเม็ดผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใสแบบสุดพลัง ด้วยส่วนผสมของกลูตาไทโอนที่เข้มข้น ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ขาวใสสะอาดอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ นี่ตัวนี้เพียงก้อนเดียวก็เห็นผลนะคะ ว่าผิวคุณจะใสขึ้น ถึงแม้ว่าคุณดำนะคะ ก็จะทำให้ผิวคุณใส คุณขาวก็จะเพิ่มความขาวให้มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ที่เบลลี่จะมาพิสูจน์ก็คือ หน้าตานะคะว่าเราแต่งหน้าแน่นขนาดนี้สบู่ตัวนี้จะช่วยให้เครื่องสำอางเราออกไหม ไปดูกันเลยจ้า โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ สบู่กูต้าน้ำนมข้าวนะคะ จะช่วยทำให้เครื่องสำอางที่อยู่บนหน้าของเบลลี่ออกหมดไหมนะคะ วันนี้เราก็จะได้รู้กันนะคะ ขั้นตอนแรกถอดขนตาออกนะคะ เห็นไหมคะ ความสวยก็จะหมดไปถ้าคุณถอดขนตา <laughs> จากนั้นล้างหน้านะคะ เอาน้ำล้างหน้าพอมันประมาณนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ พอล้างหน้าแล้วเครื่องสำอางก็ยังไม่ออกนะคะ นี่เลยค่ะ สบู่กูต้าน้ำนมข้าวนะคะ ที่เราจะขัดผิวขัดหน้าในวันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก้อนใหญ่มากเลยค่ะ หอมด้วยนะคะที่สำคัญ นุ่มฟองเยอะนะคะ ฟองก็นุ่มด้วยนะคะ นี่เลย โอเค เห็นไหมคะ ฟองเยอะมากเลยค่ะ จากนั้นก็ ถูลงไปในหน้าได้เลยค่ะ อืม นี่เลยค่ะ ถูแบบฟินมากแบบสะใจแบบฟองเยอะ เออ อืม ดูสิ ดูสิ เออ ถูไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีแล้วถึงล้างออกนะคะ จะทำให้สิวอุดตันสิวหนองนะคะ จะช่วยให้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ เพียงใช้ก้อนแรกนะคะ ถ้าคุณใช้ไปเรื่อยๆ ยิ่งจะลดไปอีกนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าสดเราเริ่มมาแล้ว เห็นไหมคะ เออ นี่ เออ ออกดีไหมล่ะ นี่ ไม่ได้ล้างคอนะคะ <laughs> ไม่ได้ล้างคอเลย เห็นไหมคะเออ หน้าก็จะสวยใสเห็นไหมเออแบลเออ สวยไปอีกหูยนี่เลยนะคะ สบู่กูต้าน้ำนมข้าวไปหาซื้อมาใช้นะคะ